เอาละฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาเปิดการ์ด กันนะฮะชุดนี้นะผมแพ็คนี้นะ แพ็ค250 บาทนะฮะหรือ 25,000 cash ก็ มันเพิ่งเข้ามานะรู้สึกจะเป็นวันนี้วันแรกนะครับผม วันที่ 14 เดือน 7 วันแรกหรือเปล่าวันนี้หรือเมื่อวานนี่แหละเอ้ยน่าจะวันนี้นะโอเค ก็ตามนี้นะครับผมของที่ได้กันผมเคยเกิดทุย เคยเกิดอะไรล่ะเกิดนานแล้วเคยเปิดรู้สึกว่าเขาจะเคยเปิดได้บริเจนจากใบพวกนี้เลยนะมา ซื้อเลยแล้วกันนะครับผม2แพ็ค โอเค วันนี้นะวันนี้ แพ็คนี้ก็เพิ่งมาวันนี้นะครับผมนี่จะเปิดกันนะฮะ เดี๋ยวแถมแลกเชลด้วยเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็น ID น้องไทนาวีนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดแลกเชลกันด้วยเลยนะครับผม แลกเชลก็ทั้งจากในโทรศัพท์แล้วก็ PC นะฮะ2ชุดมั้ง2ชุดมานะฮะก็ทั้งหมดประมาณนี้ไม่รวมใบนี้นะ ขออภัยนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยเป็นหวัด เดี๋ยวเราเปิดแลกเชลก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้6ใบเหรอ อันนี้6ใบ มาฮะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ครั้งล่าสุดผมได้อันนี้ ดีกว่าอันนี้นะถ้าจำไม่ผิด ขอเปิดนี่ก่อนนะครับผม นี่เลยเมสซี่บวก2โอ้โห ไอตัวนี้ ก็คือได้ไปแล้วในเปิดเชลแลกเชลครั้งที่แล้วนะครับผมได้ตัวนี้เลยฮะ อะไรวะแท็ก follow ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็สตรีมสดอยู่ใน Twitch นะใครอยากเข้ามาดูสดๆก็เข้ามาใน Twitch ได้นะครับผมเอาละฮะก็ ใบนี้เป็นใบต่อไป ขอให้ได้สัก 1000M สักใบหนึ่งก็จะดีมากนะฮะ ไปครับผม บวก6บวกซะเยอะเลย นึกว่าพันไอ้บ้า100 ก็วอลคอร์ดบวก6นะครับผมอันนี้ก็น้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้ม อันนี้แหละ ต่อไปนะครับผม มาฮะ Thanks follow ครับผม ไปครับผมรัวๆโอ้ ก็คือ top 200 นี่ก็คือ เหมือนไม่ได้ลุ้นน่ะคือวอลลีเจนออกอะถึงจะโอเค ไปฮะ ผมรู้สึกว่า แพ็คก่อนหน้านี้อ่ะที่มันมาใหม่ใหม่ๆแรกๆไอ้พวก top 200 มันจะได้ตัวดีๆนะหลุดมาสักตัว2ตัว เวลาเปิด อันนี้แม่งโอ้โหเฉลี่ยเท่ากันหมดเลย ไปครับผม วอลลีเจนผมโอ้โห100เอง รู้สึก แปลกๆยังไงชอบกล มันถ้าจะไม่ดีแล้ว <coughs> 500 บาทอันนี้เป็นไอดีของน้องไทนาวีนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่มาเปิดกันนะครับผม500 บาท อยู่ที่ชุดนี้ อยู่ที่ชุดนี้เท่านั้น ไปฮะ ไม่เอาดิ ไม่เอา เดี๋ยว ไอ้บ้าโอ้ใบสุดท้าย โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บ บอกเลยว่าโคตรยับโคตรเจ๋ง มันมาเฉลี่ยเท่ากันหมดเลย ยังไงก็ขอบคุณน้องไทนาบีอีกรอบนะครับผมสำหรับ ID ที่ให้มาเปิดการ์ดนะครับผมแล้วก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมที่เปิดออกมาได้ไม่ดีนะรู้สึกว่าจะโคตรเจ๋งเลย รู้สึกว่าจะยับเลยนะ มันเฉลี่ย20กว่า30เนี่ย คุ้มคุ้มเอ้ยใช่เหรอเดี๋ยวนี่ก็อ่านแชทใน stream นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะแก้ตัวนะฮะของฟรีมาแล้วกันโอเคป่ะ โอ้โห เอาโอเคครับผมขอบคุณ ทุกท่านมากๆนะครับผมที่เข้ารับชมนะยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามมาด้วยนะฮะยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม เฮ้ยนี่มันเด็กใหม่แมนยูหรือเปล่าชื่อคุ้นๆเหมือนกำลังจะซื้อมันเก่งเปล่าวะ เห็นชื่อมันเอ้ยบากาโยโก้คุ้นๆนะ CDM น่าจะใช่เห็นว่าแมนยูจะเอานะครับผมเดี๋ยวมาเรื่องนี้ได้ไงวะโอเคครับผมยังไงก็พรุ่งนี้ครับผม ลูกากูฮะ แฮตทริกครับผม บ๊ายบาย